คุมกระทากูหัวแตกไปเลย
เฮ้ยไอ้พ่อ เฮ้ยใครวะ
เหมือนสาวดอนลีอ่ะ เหมือนผู้พวกหมู่ไอ้กวยสวัสดน่ะ
สาว
มันจำได้เลยหมู่นี่เนี่ยจำได้เพราะว่าฉันลูกคนทุกทองเขา
เอ สงสัยมาฉลองงานวัดดื่มหนักไปหน่อย ดูสิใคร
เดี๋ยวดูเฮ้ยคุ้นเพื่อน
ฮะ
เพราะว่าตะตุ่มด้าน น่าจะเป็นพวกเล่นอยู่บ่อนไหนละมึงวะ
แม่ แม่ จะช่วยเหลือแม่ไว้ ไม่ถึงคราวตาย
ที่รัก
คงฟื้นมา
ที่รักของพี่
อยากรู้นัก หนักหนา แม่เป็นอะไรแม่ เฮ้ยแม่คุณนี่ว่าแม่
นาง
แม่จ๋า
เนี่ย บอกเลยอย่าเล่นหลายวันมันนอก
แม่ แม่
มการ
แล้วไหนแม่สัญญาว่าจะไม่ออกจะมาจากบ้านไงแม่
เฮ้ย
อ้าว
อะไรอะ
แม่ฉันเองเธอก็หนอ
อ๋อ
อ๋อจะถอดหมวกแล้วจำได้เลยใช่ไหม
โอ้โหคนรักเก่าเธอ
นึกว่ากุ๊กที่ไหน
โธ่ แล้วเป็นไงสลบมาไปบ่อนไหนมา
บ่อนอะไร
ก็กูจำได้เลยตะตุ่มด้านกูว่าแล้วต้องเป็นที่รักกู
ตบเปี้ยงไปนู่น
แม่กูนั่งขอทานมาก
นะ
ขอทานไม่ใช่ไปเล่นการพนันนี่มันนี่มีแต่
เออ
ในหัวนี่มีแต่การพนันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
แกมองเลยแต่ตาจ้อง
ไม่ชอบใส่ร้ายกูเนี่ย
ตาจ้องตา
สันดาน
ที่หลังแกไม่ต้องโทรตามฉันขาสามเด้อ
เรื่อง
กูไม่ตีให้แม่งน็อกแล้ว
ไอ้สมมติเมย์
โอ้ที่แม่กูน็อกเนี่ยเพราะมึงตีเหรอ
ว้ายไม่รู้ดอกเสียยอดกูเนี่ยประมูลดิ
มาการแม่ขอโทษนะลูก
แม่
ที่แม่ผิดสัญญากับลูก
อ้าว
ใกล้ขนาดนี้ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ควิก
ใครวะไอ้แม่มึงเท้าเถ่าแต่ผวากูวะ
พวกมึงอะทำคนแก่ผวาหมดประเทศแล้วรู้หรือเปล่า
เอากูไปนั่งติดห้องน้ำไม่มีใครไปเยี่ยวเลย คนเถ่ากว่า จากแม่ใหญ่กูไปก็
ก็รู้ตัวซะบ้างสิ
ทำไมแกไม่ไปก็รถห้องน้ำเขา
ทำไมล่ะ
เขาไปแล้วนั่นน่ะ จากมันเอาคนไปคนหนึ่งกูว่า
ดูลิเกจะอยู่ครบไหม
มนตาเนี่ยเกือบลงไม่ทันเนี่ยนะ
อ่ะมีสี่หรือมีห้า
ทะลึ่งไม่ใช่โบก
นี่ ในหัวมีแต่การพนันเนาะ
หาว่า
เข้าไปหลังโรงนงว่างบ้างไหม
ก็ว่างตลอดเขียนคิ้วทาปากเติมตลอดครับ
ไม่จริงอ่ะเห็นมือเขี่ยโทรศัพท์ไม่หยุดเลย
ไม่รู้เรื่องเขาโพสต์งาน
เออมันโพสต์งานทั้งคืนเลยป่อมันห
บ้าวะยายเล็ก
าแคปชั่น
ขยันจริงๆ
ว่ากูเดี๋ยวกูทุบแม่กูได้เลย
ประกาศแม่ขอโทษนะลูกนะ ที่แม่ผิดสัญญากับลูก ว่าแม่จะเลิกขอทาน